สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาดู HONDA MIGHTY DAX ST เก้าสิบ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง กันนะครับ ดูดูคันนี้นะเพื่อน โอ้โห ไซส์มันเพิ่มขึ้นมาครับเพื่อน มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่รู้ในบ้านเรามีหรือเปล่านะครับ มันมีความคล้ายดีไซน์เนี่ยใกล้ๆกับรุ่นปัจจุบันของบ้านเราเลย แต่แบบวิบากจ๋าๆเลยนะครับ วิบากแบบจ๋าๆเลยนะ แล้วคันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆ อื้อหือ แฮนด์นี่ยกไปนะ โอ้โห บางคนยกนะ โชคหน้าโชคหลังนะ คือผมว่าเอาไปกระโดดได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยมาก ดูเครื่องนะครับ อื้อหือ ปลายยกนะฮะ ปลายยกออกด้านข้าง เอส ที เก้าสิบ ฟังเสียงนะครับ เท่มากเลยเพื่อน ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กลางๆนะครับ อื้อหือ โอ้โห ไอ้ที่บิดกุญแจอยู่ด้านข้างนะครับ แอดก็ไม่ใช่แฟนดุ๊กนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ที่บิดกุญแจเนี่ยอยู่ด้านบนหรือว่าอยู่ด้านข้างแบบรุ่นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรุ่นนี้อยู่มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห คือรุ่นนี้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ สีเขียวนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังนะยกสูงนะครับ อืม คือออกแนววิบากไปเลยนะ เพราะว่ากระจกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ มีแค่ฝั่งเดียวนะครับ เป็นดัมหน้าดัมหลังนะครับ โอ้โห มีสวิตช์ด้านข้างนะ คล้ายๆของ เอส อาร์ นะครับ มันนะ งานนี้มันนะเพื่อน อยากรู้จริงๆในไทยมีกี่ลำนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ อือหือ คล่องตัวจัดนะครับ เอาไปกระโดดน่าจะพอได้นะ ดูโช้คหน้าโช้คหลังมันยกสูงหน่อยนะครับเพื่อน เท่จัดนะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนนะครับ มีรถรุ่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์กันใต้คลิปนี้เลย ถ้าเพื่อนท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อน สวัสดีครับ